สวัสดีค่ะ พบกับมินและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวย สำหรับวันนี้มินมีเรื่องส้มโอมาฝากกันค่ะ สำหรับการทำงานในสวนส้มโอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในคัมภีร์ ห้าสิบสอง สัปดาห์ค่ะ ก็บอกกับเราไว้นะคะว่าเกษตรกรควรตรวจเพลี้ยไฟและไรขาวที่ผลอ่อน รวมไปถึงตรวจเช็คไรแดงด้วยนะคะ ซึ่งหากพบเนี่ยก็ให้ฉีดสารเคมีป้องกันกำจัดอย่างโปปาไกนะคะ รวมไปถึงควรพ่นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงนะคะ หรือสูตรเสมอในอัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ และอาจจะผสมธาตุอาหารรองที่มีแมกนีเซียมในอัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เพื่อเป็นการช่วยให้ผลอ่อนนั้นได้มีการพัฒนานั่นเองค่ะ เราก็ทราบการทำงานในสวนส้มโอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ มินไม่พลาดที่จะนำภาพแผนการทำงานในสวนส้มโอมาฝากกันค่ะ ในการทำงานและการดูแลส้มโอในช่วงนี้เกษตรกรอาจพบการเข้าทำลายของหนอนฝีดาษซึ่งการทำลายนั้นตัวหนอนจะเจาะเข้าไปกัดกินใต้ผิวเปลือกส้ม ทำให้มีลักษณะปุ่มปมที่ผิวเปลือกคล้ายโรคฝีดาษ แต่การทำลายไม่ถึงบริเวณเนื้อส้ม และหนอนเจาะผลอ่อน ซึ่งลักษณะของการเข้าทำลายจะเข้าทำลายบริเวณผลอ่อน โดยการเจาะเข้าไปบริเวณขั้วผล ซึ่งอาจทำให้ผลร่วงได้ และหากเกษตรกรตรวจพบให้พ่นสารป้องกันกำจัดในทันที คือไซเปอร์เมทิลในอัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และในช่วงนี้ยังควรพ่นสารกำจัดเชื้อราอีกด้วย อาทิเช่น ซีแนป หรือเมนโคเซป แต่หากช่วงสัปดาห์ที่มีฝนตก เกษตรกรควรใช้คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ในอัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ แปดถึงสิบสอง กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ และสำหรับการทำงานในสวนส้มโอสัปดาห์หน้านะคะ ในคัมภีร์ ห้าสิบสอง สัปดาห์ค่ะ ได้บอกกับเราไว้นะคะว่าเกษตรกรควรพ่นปุ๋ยเคมีในสูตรเสมอนะคะ รวมไปถึงธาตุอาหารรองอย่างแมกนีเซียม และธาตุแคลเซียม เพื่อเป็นการป้องกันผลแตก และหากเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ก็แนะนำนะคะให้พ่นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันโรคแคงเกอร์นั่นเองฉะนั้นเกษตรกรอย่าลืมติดตามรับชมการทำงานในสวนส้มโอสัปดาห์หน้ากันให้ได้นะคะ สำหรับเกษตรกรที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ call center ของเราค่ะ ที่ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือจะเป็นอีเมลที่ news at kstation dot tv และที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้ดีๆค่ะจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำไพวรรณ พรานุวัฒน์อาจารย์ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้มินและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกลับมาติดตามรับชมเราให้ได้ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ